พร้อม
ป๊า
ครับ
แล้วค้างกี่คืนเนี่ยครับ
คืนเดียว นี่เหรอ
คืนพรุ่งนี้ขอเล่นน้ำก่อนได้ไหม
เอามันค้างถ้าเกิดค้างขึ้นมาข้างบนข้างบนยังไง มันไม่ลงอ่ะ <laughs> ตายพอดี เฮ้ยดูแม่เขาสวยนะวันนี้ ระวังเหยียบด้วยนะอ้วน
อะไร
อย่าไปไกลนะครับ โอเคนะดูแลน้องด้วยนะ
โอเคป๊า มาจับจ้องมัดได้อยู่นะ
ครับ ลึกไหม ลงเลยลงเลย ใส่แว่นตาก่อน ลึกไหม อ้าวไหนดำน้ำดิ หนาวไหม หนาวไหมน้องพาว เข้าไปเล่นดิ เดี๋ยวรอพ่อจุ๋มก่อน น้องพาวอย่ากดนะคะอย่ากดนะ ไม่กดนะ
อะไรนะ
ไม่กดไอโม่นะคะ ใส่ไว้เฉยๆ มันติดอยู่ไหม ไอโม่ติดอยู่ไหม
ติดอยู่ค่ะ
โอเค
หนูอยากถอดอ่ะ
ถอดไม่ได้ใส่ไว้นั่นแหละ อ่ะอ้วนจะลงแล้วเหรอ น้ำลึกนะอ้วนน่ะตรงเนี้ย อ้วนลงตรงนี้ไม่ได้น้ำลึก
ป๊าแม่หลุดเลย
อ้าวลงด้วยสิคะ โอ้นี่เมียสวยเนี่ย เอาเกาะเกาะเกาะ แม่กำลังลงแล้ว อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ ไม่ใช่ทะเลไม่เป็นไรหรอกมันไม่หายไปไหนหรอก ถ้าเกิดว่ามันหายก็นั่นแหละดูดน้ำออกให้หมดเลย ใครทำอะไร กล้าเหรอกล้ากระโดดเหรอ อ้าวเป็นไงครับ อะไรครับ ไปค่ะไปพร้อมยัง
ขึ้นสไลเดอร์
ไอ้พัดหายไปไหนแล้ว
ไม่รู้ค่ะ
ป๊าขี้เกียจขึ้นจริงเลย สูงอ่ะ
อันนี้มันไม่แรงนะขี่ได้
มันสูงมันสูงป๊าขี้เกียจขึ้นอ่ะป๊าเมื่อยอ่ะ
ป๊าป๊า พี่มาเมื่อกี้เห็นไปด้วยเห็นไหมเดี๋ยวเปิดช็อตนี้ให้ดูครับ
เอาขึ้นใช่ไหม เอาไปเดินเดินค่ะอย่าวิ่งค่ะเดินเดิน เล็กก็พอแล้วเล็กๆก็พอเนาะ เอาใส่หน้ากากก่อน
บออย่าบอกมาขึ้นที่หลังหนูเนาะ
เราก็ไปด้วยกันนี่แหละค่ะโอเคไหม เป็นไง
มัน
ไม่กลัวกลัวไหม
มันมาไม่กลัว
เหรอโอ้โห
หนูเห็นมันเลี้ยวลงแล้วหนูก็ ปิดปากเลย
เหรอ เหรอโห ดีอ้วนอ่ะอ้วนเมื่อยยัง
เป็นเมื่อยยังคะ ยัง
มาอีกไหม
มาอีกไหมคะ
อีกเหรอบ๊ายบายเลย <laughs> ตลอดอ่ะเห็นฝรั่งเล่นตลอด ว่าจะลงแล้วเหรอ น้ำพัดอ้วนนะ เจออะไรไปแล้ว อ้าวไม่รอพอสอะครับ อ้าว นี่หาดอะไรคะ หาดทะเลอะไร ทะเลอะไร
เออไม่รู้
ทะเลจอมเทียน
ป๊าป๊าอย่าขุด
ไหนน้องด้วยน้องอยู่ไหน
ป๊า
น้องมาด้วยแล้วขามันสั้นอยู่ เอาน้องมาด้วยเอาพอสมาด้วย เร็วเร็วเร็วอ้วนเร็ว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  อ้วนขามันสั้นหน่อยเลยไม่ทันเขาอะ เอาเร็ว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  เอาอ้วนเร็ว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 แซงเลยแซงเลยแซงเลย แซงเลยแซงที่เท้าเลย เป็นไงครับเดินไม่ใส่รองเท้าอ่ะฟินไหม ฟินไหมเดินไม่ใส่รองเท้า เดินไม่ใส่รองเท้าฟินดีไหม
บินไม่ดีครับ
ไม่ดีเหรอ เท้ามันก็ยังไม่ติดเท้าไง น้ำใสเลย
ป๊าป๊าป๊า
หาอะไรกันนะครับ
หอย
หอยอะไร
หอยไอตัวใหญ่ๆอ่ะ อยู่ในรองเท้าพี่พัดเต็มเลยค่ะ ด้วย
โอ้ว่าในแมคโครอ่ะแมคโครสีอะไรเนี่ย
แค่ตัวทีค่ะ
สีอะไรเนี่ยสีอะไร ล้างมือก่อนมือเปื้อน แล้วเอาของพี่พัดไปพี่พัดเขาจะว่าอย่างนี้เนี่ย เอามาทำไมอ่ะ ที่ตักก็มี
เอาหายไปไหนอะป๊าป๊าที่กูสีส้มพัดอ่ะ
เดี๋ยวน้องก็ยืมมันตักแป๊บนึงเดี๋ยวน้องคืน
ป๊า
เดี๋ยวให้น้องกันก่อนให้น้องกันก่อน แบ่งกันแบ่งกันนี่ไงตัวตักก็มีอยู่ นี่พาขุดอะไรอ่ะ
หาหอยค่ะ
หาหอย
ว่าที่หาถ่าย
แล้วพาได้หอยอะไรบ้าง ได้หอยอะไร ได้หอยอะไร ไหน หอยอะไรหอยกาบเหรอ ถ้าเกิดน้องพาวเจอมันจะเป็นยังไงมันจะยุบยิบยุบยิบเลย
ไม่ค่ะ
ใช่ไหม
หนูเจอสองตัวแล้วค่ะ
จะเป็นยุบยิบยุบยิบยุบยิบ ไอ้อ้วนตูดออก ไหนหอยพัดอ่ะ เห็นนี้ ขึ้นไหม นี่เหรอหอยเขาทำอะไรเนี่ย
เอาไปทำอาหาร
มันทำอาหารตัวแค่นี้แกะไหวไหมเนี่ย
ไม่ต้องแกะ
มันวิ่งหนีแล้วมันมีขาไหมหอยอ่ะ
ไม่มี
อ้าวแล้วมันไปได้ยังไง
เขาใช้ลิ้น
เหรอ เขาเรียกเมือกหอย
เงือก
เออ ไอ้ขูดยังไง ขูดหานี่เหรอ เออ
เดี๋ยวแล้ว
เจอแล้วไหนตัวนึงเหรอ ลูกเขามากิจกรรมอันนี้ <laughs> มากินอย่างเดียว เขาทำกิจกรรมกันอยู่
ไม่เอาสิ
ดูดิเรียกให้ลูกกินก็มีอะไรมีส้มตำ
เขาอยากขุด เขาอยากขุดหอย
ลาบหมูก็มี